สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นคลิปจากช่วงปีใหม่นะคะ เป็นวันหยุดของคุณแม่นั่นเองค่ะ ก็ให้แม่ปลูกผักนะคะ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติบ้างค่ะ กลับบ้านมาทีไรก็ ไปหาแต่เพื่อนนะคะ ทุกคน อย่ากับวัยรุ่นเลย แม่เรานะคะ โอ้โห ลูกนี่ไปนั่งเฝ้าแม่นะคะ เมื่อก่อนตอนยังไม่มีน้ำแข็งนะ ไปส่งคุณแม่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนค่ะ โอ้โห ส่วนลูกอยู่บ้านเฝ้าบ้านจ้า ไปส่งแม่รับแม่กลับค่ะ เป็นไงคะ อันนี้ก็ให้แม่ได้แบบอยู่กับธรรมชาติเพื่อที่จะให้ ประจุที่อยู่ในร่างกาย ประจุที่ไม่ดีนะคะ คืนสู่ธรรมชาติ กลับไปนะคะ ร่างกายก็จะได้แข็งแรงนั่นเองจ้า นี่ไง อันนี้ก็รดน้ำหน่อยนะคะ นี่แหละ อยากให้แม่กลับบ้านมาแล้วแบบว่าไม่ต้องไปหาเพื่อนเยอะนะคะ อยู่แต่บ้านค่ะ เพราะว่านี่เคยผ่านช่วงเวลานี้มาแล้วนะคะ ช่วงที่ กลับบ้านมาช่วงแรกๆที่ออกจากงานมาดูแลตากับยายนะ เพื่อนก็จะเข้าหาเรา เราก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ มันก็มีทั้งเพื่อนที่จริงใจและไม่จริงใจนะคะ นั่นแหละ แต่พอสักพักหนึ่งเราก็จะรู้ค่ะว่าใครจริงใจกับเราไม่จริงใจกับเรา ทุกวันนี้นี่ไม่โหยหาที่จะเจอเพื่อนไม่โหยหาที่จะคบเพื่อนนะคะ อยู่แต่บ้านอยู่คนเดียวก็ได้อยู่กับลูกแบบนี้ ไม่อยากไปเจอเพื่อนเลยค่ะ แค่อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวแบบนี้ก็มีความสุข อยู่กับหมาเลี้ยงหมาไป เล่นกับน้อง แบบนี้ไปค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ไม่โหยหาเพื่อน มันเหมือนรู้สึกว่าเราไปเจอ แล้วเรารู้ว่าใครต่อหน้าเรายังไงลับหลังเรายังไงเข้ามาหาเราเพื่ออะไร นั่นแหละค่ะ บางคนไม่ได้จริงใจกับเราจริงๆหรอกค่ะ ลับหลังก็แบบอุ้ยสุดฤทธิ์สุดเดชจ้าทุกคนนี่แหละ อยากให้แม่แบบอยู่แต่บ้านบ้าง ไม่ต้องไปบ้าง นั่นแหละ สังคมบ้านนอกเอาจริงๆนะ สังคมต่างจังหวัด ถึงแม้ว่าจะดูจริงใจ แต่ลึกๆคืออิจฉาริษยากัน มากกว่าสังคมในเมืองนะคะ นิมาอยู่ที่นี่ นิเป็นคนที่แบบว่าจริงใจกับคนอื่นมาก ช่วยเหลือคนอื่น แต่ลึกๆแล้ว บางครั้งคนรอบข้างใกล้ตัว บางทีเขาไม่ได้อยากเห็นเรา ได้ดีไปกว่าเขาค่ะทุกคน อันนี้มันคือเรื่องจริง นี่ว่าสังคมในเมืองอะที่มันไม่รู้จักหน้า ไม่รู้จักกันเลยอะมันยังช่วยเหลือกันนะคะ แบบว่า อะไรหายหรืออะไรแบบนี้ค่ะ หรือเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้นี่ว่าสังคมในเมืองเขาช่วยเหลือกันได้ไวกว่าสังคมเนี้ยค่ะ ถึงจะเป็นญาติพี่น้องกันก็จริง แต่แทบจะหาความจริงใจจากกันไม่ได้ค่ะ นอกจากเงินนะทุกคน นั่นแหละ ถ้าคุณไม่มีเงินเขาก็ไม่คบค่ะ ถ้าอยู่สังคมแบบนี้นะคะ แต่อยู่ในเมืองก็อยู่ใครอยู่มัน นี่ก็เลยนั่นแหละ รู้ซึ้งของการมาอยู่ต่างจังหวัดที่จริงๆ แต่ถ้าครอบครัวไหนที่เจอแบบว่าญาติพี่น้องที่จริงใจจริงๆ อันนั้นคือวาสนาจริงๆค่ะ แต่สำหรับนี้ล่ะคะ ไม่ค่ะ นี่เลือกที่จะอยู่กับลูกอยู่กับหมานะ แบบนี้ดีกว่าค่ะ นานๆทีนะคะ ถึงจะออกไปพบปะผู้คนนะทุกคน เพราะเรารู้อยู่แล้ว เราเป็นคนไม่เขาเรียกว่าไม่สตอ <laughs> นั่นแหละ เรามองคนที่สตอมองออก นั่นแหละค่ะทุกคน หนูนี่ก็เลยอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ไม่เห็นต้องโหยหาเลย นั่นแหละค่ะ มันสบายสบายเวลาอยู่ด้วยกันแบบนี้ อยู่แค่ตัวเอง มันสบายใจ เราไม่ต้องไปเกรงใจ ไม่ต้องไปคิดว่าเป็นการทวงบุญคุณใครหรืออะไรนะ อยู่แต่กับครอบครัวมันคือมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปเจอเพื่อนไปเจอนู่นนี่นั่น มันรู้สึกแบบมันเหนื่อย หรือว่าเราเป็นประเภทแบบ introvert หรือเปล่า โลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็เลยอยู่คนเดียวอยู่กับครอบครัวมีความสุขกว่าค่ะทุกคน